ในการเดินทางของชีวิตและการปฏิบัติ คุณเคยสัมผัสถึงความรู้สึกบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ไหมครับ แม้เราจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆมากขึ้น ทุกข์น้อยลง ใจเบาสบายขึ้น แต่ลึกลงไปมันเหมือนยังมีเงาจางๆของอะไรบางอย่างตามเราอยู่ มันคือความรู้สึกละเอียดอ่อนของความเป็นเรา ความรู้สึกว่าเราเป็นคนปฏิบัติ เรากำลังมีสติ เรากำลังมีปัญญา มันคือความยึดติดในความดี ความพอใจในความสงบ หรือแม้กระทั่งความปรารถนาลึกๆ ที่จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เงาจางๆของตัวตนนี้คือโซ่ตรวนเส้นสุดท้ายที่ละเอียดและบอบบางที่สุด ที่ยังคงผูกมัดเราไว้กับการเวียนว่ายตายเกิด มันคือความรู้สึกที่บอกยาก เหมือนมีฝุ่นผงที่เล็กที่สุดติดอยู่ในดวงตา ซึ่งทำให้การมองเห็นยังไม่กระจ่างแจ้งอย่างสมบูรณ์ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะปัดเป่าฝุ่นผงสุดท้ายนี้ออกไป เพื่อเข้าถึงสภาวะที่ไร้ซึ่งเงาของตัวตน และเป็นอิสระอย่างแท้จริง เพื่อที่จะเข้าใจก้าวสุดท้ายนี้ ลองกลับไปที่อุปมาเรื่องการเดินทางของเรือกลางมหาสมุทรอีกครั้ง พระอนาคามีคือกัปตันที่เชี่ยวชาญอย่างยิ่ง ท่านทำลายแม่เหล็กที่คอยดูดและผลักเรือได้สำเร็จ ทำให้เรือของท่านไม่โคลงเคลงไปกับคลื่นลมแห่งกามคุณอีกต่อไป เรือของท่านมุ่งหน้าสู่ประภาคารอย่างแน่วแน่ แต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังคงเป็นกัปตันที่อยู่บนเรือ ท่านยังคงมีความรู้สึกของการเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้เดินทาง การเดินทางก้าวสุดท้ายสู่ความเป็นอรหันต์นั้น เป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์ที่สุด มันคือวินาทีที่กัปตันฝึกฝนการเฝ้าดูจนมีกำลังเต็มเปี่ยม และเกิดปัญญาสว่างวาบขึ้นมาว่า ที่แท้แล้ว ทั้งกัปตันและเรือเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราวเหมือนกัน ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ไม่มีผู้เดินทาง มีแต่เพียงการเดินทางเท่านั้น วินาทีที่เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้เช่นนี้ ก็เปรียบเสมือนกัปตันและเรือได้สลายรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับท้องทะเล ไม่มีผู้ควบคุม ไม่มีสิ่งที่ถูกควบคุม ไม่มีผู้เดินทาง ไม่มีจุดหมาย เหลือเพียงสภาวะของความว่าง ความสงบ และความเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนอีก เพราะเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งแล้ว นี่คือสภาวะของความเป็นอรหันต์ คือการสิ้นสุดการเดินทาง เพราะได้มาถึงบ้านที่แท้จริง ซึ่งก็คือธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นเอง แล้วกระบวนการที่กัปตันและเรือสลายรวมกันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดขึ้นผ่านกระบวนการที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดที่ทำงานพร้อมกันในจิต หรือที่เรียกว่ามัคคสมังคี ให้เรานึกภาพเลนรวมแสง ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาตั้งแต่โสดาบัน เราได้ค่อยๆสะสมกำลังสติและกำลังสมาธิมาโดยตลอด เปรียบเสมือนกับการที่เราค่อยๆปรับความคมชัดของเลน ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ฝึกปัญญาจากการเฝ้าดูความจริงของกายและใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน เปรียบเสมือนกับการที่เราหันเลนไปยังดวงอาทิตย์ เมื่อกำลังของสติ สมาธิและปัญญาถูกบ่มเพาะจนสุกงอมเต็มที่ มันจะมาถึงจุดที่องค์ประกอบของมรรคทั้งหมด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ไปจนถึงสัมมาสมาธิ จะทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ในขณะจิตเดียว ในวินาทีนั้นเอง จิตที่มีกำลังมหาศาลนี้ จะทำหน้าที่เหมือนเลนรวมแสงที่คมชัดที่สุด รวมพลังงานทั้งหมด แล้วเผาทำลายกิเลสที่เหลืออยู่ ซึ่งก็คือโซ่ตรวนเส้นสุดท้ายที่ละเอียดและบอบบางห้าเส้นด้วยแก่ ความยึดติดในรูปฌาน อรูปฌาน รูปราคะ อรูปราคะ ความฟุ้งซ่านในใจอย่างละเอียดอุทธัจจะ ความถือตัวตนที่ลึกซึ้งมานะ และตัวการใหญ่ที่สุดคือ อวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เมื่ออวิชชาซึ่งเปรียบเสมือนฟิล์มดำแผ่นสุดท้ายถูกเผาทำลายลงได้ แสงสว่างแห่งนิพพานก็จะปรากฏอย่างเต็มที่ การเดินทางทั้งหมดจึงสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ แล้วเราจะเตรียมตัวเพื่อไปให้ถึงจุดนั้นได้อย่างไร เราไม่สามารถสร้างหรือบังคับให้มรรคเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถสร้างเหตุปัจจัยที่จะนำไปถึงจุดนั้นได้ หน้าที่เราไม่ใช่ไปจุดไฟ แต่คือการเตรียมเชื้อไฟให้แห้งและมีคุณภาพดีที่สุด การปฏิบัติจึงยังคงเหมือนเดิม แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น คือการเฝ้ารู้กายและใจตามความเป็นจริง อย่างต่อเนื่อง ไม่ขัดสาย และไม่เข้าไปแทรกแซง จงเฝ้ารู้ต่อไป จนเห็นว่าแม้แต่ความสงบ ก็เป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จงเฝ้ารู้ต่อไป จนเห็นว่าแม้แต่ปัญญาที่เกิดขึ้น ก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงสภาวะรู้ที่ผุดขึ้นมาเอง จงเฝ้ารู้ต่อไป จนเห็นว่าแม้แต่ผู้รู้หรือผู้ดู ก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา มันก็ไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวตนเช่นกัน หัวใจคือ อย่าหยุดอยู่แค่การรู้กายรู้ใจ แต่จงรู้ไปจนถึงผู้รู้กายรู้ใจ เมื่อกำลังของสติและปัญญามีมากพอ มันจะย้อนกลับมาเห็นตัวผู้ปฏิบัติเอง และเมื่อนั้นความยึดมั่นในตัวเราผู้ปฏิบัติ ซึ่งเป็นกิเลสตัวสุดท้าย ก็จะถูกทำลายลง เมื่อไม่มีผู้ปฏิบัติ ก็ไม่มีการปฏิบัติ เมื่อไม่มีการเดินทาง ก็ถึงจุดหมายโดยสมบูรณ์ ความเป็นอรหันต์อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่สูงส่งและห่างไกล แต่แท้จริงแล้ว จุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความเป็นอรหันต์ก็คือลมหายใจของเราในขณะนี้นี่เอง ไม่ต้องไปกังวลว่าเมื่อไรจะถึง ไม่ต้องไปปรารถนาถึงสภาวะที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่เรามีเพียงหนึ่งเดียว คือการทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด คือการกลับมาซื่อสัตย์ต่อการเฝ้ารู้กายและใจของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณรู้ทันความคิด ทุกครั้งที่คุณเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไป ทุกครั้งที่คุณไม่หลงไปกับความสงบ และไม่ผลักไสความฟุ้งซ่าน คุณกำลังเตรียมเชื้อไฟที่ดีที่สุด คุณกำลังสร้างเหตุปัจจัยที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับการเดินทางก้าวสุดท้าย ขอให้คุณจงเดินต่อไปด้วยความเข้าใจ ปฏิบัติด้วยความไม่คาดหวัง แล้ววันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม รุ่งอรุณแห่งอิสรภาพที่แท้จริง ก็จะปรากฏขึ้นที่กลางใจของคุณเอง เป็นการสิ้นสุดการเดินทางที่ยาวนาน และเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่แท้จริง ที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนอีกเลย เมื่อรู้ตามความจริงจึงเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายจึงคลายความหนัดความยึดมั่นถือมั่น เมื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำหมดแล้ว กิจที่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ